สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการสร้างภาพตัวอย่างของวิดีโอ หรือเรียกว่า snapshot โดยใช้โปรแกรม Gom Player ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์คลิปต่อๆไปนะครับ การสร้างภาพ snapshot โดยใช้ Gom Player ทำยังไง ไปชมกันครับ เริ่มจากเปิดโฟลเดอร์ของวิดีโอ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่วิดีโอที่เราจะสร้าง snapshot นะครับ ถ้าหากว่าวิดีโอของเราดับเบิลคลิกไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้เล่นที่ Gom Player เราก็ไปคลิกขวาที่วิดีโอนะครับ แล้วก็เลือก Open with แล้วก็เลือกเป็นโปรแกรม Gom Player นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไง เราไม่จำเป็นจะต้องให้วิดีโอมันเล่นตลอดนะครับ เราก็พอดเอาไว้นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราคลิกขวาที่วิดีโอที่กำลังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ไปเลือกหัวข้อตัวเลือกของวิดีโอนะครับคำว่าวิดีโอ แล้วก็เลื่อนมาด้านขวามือ หาคำว่า create snapshot preview นะครับ หรือทางลัดนะครับ นี่ครับ ด้านขวามือสุดจะมีปุ่มทางลัดให้นะครับ เป็นการกด Ctrl Q พร้อมกันนะครับ เราลองกดดูนะครับ กด Ctrl Q มันก็จะมาหน้าต่างคำสั่งนี้นะครับ แล้วตั้งค่ายังไงบ้าง มาดูนะครับ Organization และคำสั่งนี้นะครับ H คูณ V หรือ Horizon คูณ Vertical Horizon ก็คือด้านแนวนอนนะครับ วิดีโอด้านแนวนอน Vertical ก็คือวิดีโอด้านแนวตั้ง ตรงนี้คือวิดีโอด้านแนวนอนนะครับ เราต้องการที่จะสร้าง snapshot หรือภาพตัวอย่างวิดีโอเนี่ยกี่ภาพในด้านแนวนอน แล้วก็ด้านแนวตั้งเราต้องการที่จะสร้างวิดีโอเนี่ยกี่ภาพนะครับ แล้วทั้งสองด้านแนวนอนกับแนวตั้งคูณกัน ก็จะได้จำนวนของวิดีโอในภาพนั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าในด้านแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเนี่ยเราจะสร้างตัวอย่างวิดีโอกี่ภาพนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสามคูณสองหรือสามคูณสามแล้วกันนะครับสามคูณสาม ก็จะเท่ากับภาพทั้งหมด เก้า ภาพนะครับ เราสามารถเลือกลดลงได้นะครับ อาจจะเป็น แปด ภาพก็ได้ แปด ภาพ เจ็ด ภาพ แต่ว่าสูงกว่านั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแนวนอนกับแนวตั้งสามคูณสามแล้วนะครับ ก็คือ เก้า ภาพ ตรงส่วนนี้นะครับ Image Horizon Size ก็คือด้านแนวนอนความกว้างของตัวอย่างภาพทั้งหมด ด้านแนวนอนจะกว้างเท่าไหร่นะครับสองศูนย์สี่แปด หรือจะสูงกว่านั้นก็ได้นะครับ สูงสุดมันจะได้ประมาณ สี่พัน กว่าจำไม่ได้นะครับ สี่ เอา สี่พันห้าร้อย เดี๋ยวมันจะเด้งกลับมาให้เองนะครับ อ่า สูงสุดจะได้ที่ สี่พันเก้าสิบหก พิกเซล ตั้งสูงสุดไปก่อนนะครับผม ภาพตัวอย่างจะได้ละเอียดนะครับ แล้วตรงส่วนข้อมูลนะครับ รายละเอียดของภาพที่เราจะบันทึกไปในภาพตัวอย่างด้วย ก็คือ time stamp หรือห้วงเวลานะครับ ที่ภาพมันบันทึก เราจะบันทึกห้วงเวลาหรือตัวเวลาลงไปในภาพวิดีโอตัวอย่าง ถ้าเราจะบันทึกเราก็กด แล้วตรงส่วนฟอนต์นะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์อื่นได้นะครับ หรือจะเอาฟอนต์ที่เป็น default ของโปรแกรมก็ได้ ขนาดฟอนต์ก็เลือกได้นะครับ เสร็จแล้วการบันทึกไฟล์ snapshot ที่เราสร้างจะไปบันทึกที่ไหน จะมี สอง ตัวเลือกก็คือเลือก save หรือบันทึกไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับวิดีโอนะครับ แล้วด้านล่างจะเป็น custom ก็คือการเลือกที่ตั้งตำแหน่งใหม่ที่เราต้องการที่จะเซฟก็ได้นะครับ และส่วนข้างล่างนะครับ Other หรือเราจะเปิดโฟลเดอร์เมื่อสร้าง snapshot เสร็จเรียบร้อยแล้วเลยไหม ถ้าเราต้องการจะเปิดเลยก็กดติ๊กนะครับ format ของภาพเอารูปแบบไหนนะครับ มันจะมี บี เอ็ม พี JPEG แล้วก็ พี เอ็น จี ที่มาตรฐานเลย หรือใช้บ่อยกันที่สุดก็คือ JPEG นะครับก็เลือก JPEG เสร็จแล้วคราวนี้การตั้งค่าหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเริ่มหรือกด start โปรแกรมก็จะคำนวณ แล้วก็จะสร้าง snapshot เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าต่างนี้ก็ยังไม่เด้งหายนะครับ มันก็ยังขึ้นมา เราจะไปดู snapshot ที่เราสร้าง เราก็กดตรงนี้นะครับ open save location ซึ่งที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือถ้าเรากดตรงติ๊กตรงนี้ เมื่อ snapshot สร้างเสร็จโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บไว้นั้น มันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติ ซึ่งถ้าเราไม่ติ๊ก เราก็จะมากดตรงนี้ก็ได้นะครับ open save location กดเข้าไป มันก็จะขึ้นมานะครับ นี่ครับแล้วมันคลิกเข้าไปดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็คือด้าน horizon คือแนวนอน สาม ภาพ ด้านแนวตั้ง สาม ภาพ รวมทั้งหมด เก้า ภาพ ความละเอียดนะครับ เมื่อกี้เราใช้ขนาดความกว้างที่สุดอยู่ที่ สี่ศูนย์เก้าหก นะครับ ตรงนี้นะครับรายละเอียด ขนาดภาพ snapshot ของเราก็จะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งจุดแปด เมกะไบต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การสร้าง snapshot เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือข้อซักถาม ก็สามารถฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ